โอ้ ได้สายสตรีใหม่ด้วยให้ตายสิ
จะซื้อมาพี่
ป๊าบ โอ้โห สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อ
มาถึงสวัสดีเลย
มาถึงสวัสดีเลยครับ
ทำนานไม่ได้ก่อนกว่าจะมีคน
เอ้า ทหารว่าไงไปแดงแจ๋ว แจ๋ว
ทบหนึ่งเนาะ
จริงนะ
ทหารอากาศอีก
จริงนะสาระ ถูกจริงนะ
แกไม่เชื่ออีกว่าเจเป็นทหาร
ฮะ จริงนะ พ่อจะหน้าบานเลยนี่
ตรอมใจ
นะโอ้โหฝั่งนี้ยิ้มฝั่งนี้ยิ้มอย่างเดียวนะนี่ เฮ่ไหมตอนใบแดง เฮ่เลยใช่ไหม
ตายเนาะตามตลก
โอ้ นะป๊าบ
พอดีเลย
กระนุยโอโนโอมบ่ <laughs> มันบูด น้องสาวเจ๊เขียวครับ ถูกทหารแล้ว
ดูพี่
เอ้ยวันนั้นอะไรนะน้อง
ฐานอากาศน่ะ
น้องสะใภ้น้องสะใภ้วันนั้น
ไผ่น้องสะใภ้
โอ้
วันนั้นที่อัดคลิปน้อง
อ่ะบอก
นะ
พี่ไม่รู้เลยอันไหนสะพ้ายอันไหน <laughs> ไม่รู้ว่าคนไหนสะพ้ายคนไหนเคยหรอก
เนี่ยไม่ยากลูกเอามา
อืม
สามสิบห้า
อืม
ไอ้น้องสะใภ้ไปดูในคลิปด่วน
น้อง เออน้องสะพ้ายใช่ไหม
อันนี้น้องสาวอันนั้นน้องสะใภ้นะ
<laughs>
ไม่ถ้ามันต้องเรียกน้องเขย
น้องเคยใช่ไหม
ใช่
โอ้
น้องน้อง
น้องสาว นี่น้องสาวเจ๊เขียว
เรียกเรียกเจนะเรียกน้องสะใภ้
น้องสะพ้าย เออต้องเรียกน้องเขยเนาะ ถ้าผู้หญิงเรียกน้องสะพ้ายใช่ไหม วู้เอ้ยรับเล่นหมด นี่แหละพี่น้องคนเขมร <laughs> ผมไม่รู้หรอกว่า เผยอะไร
เขมรที่ไหน
บอก
นี่คน
ผมคนผมคนบุรีรัมย์
คนไทยอ่ะ
กรุงเทพจ้อนี้
<laughs>
อันไหน รู้ฝั่งฝั่งอันเล็กอายุล่าง
วันนี้
อยู่บน
สายัน
ยังเหลือใส่
น็อตมันล่ะ
จะใส่อย่างนี้ได้ไง
อ่า
แล้วน็อตมันล่ะ
แบนที่จะตัดใส่ตรงนี้
จอด
รถมันมันยาว
เช็คเช็คใหม่ครับ
นี่เวนมันเวนมัน
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปถามน้องดู
เวนมันสี่ตัว
วันนี้ทำอะไรบ้างครับ
อันนี้ยกคอขึ้น
ยกคอขึ้น
ครับ
ชุดอ๋อยกชุดเพลาคอใช่ไหมอ๋อเมื่อวานยังไม่ได้ยกบ่ เมื่อวานยัง
เมื่อวานวิ่งเร็ว
วิ่งเร็ว วิ่งเร็วได้แล้ว
โอเค
แต่ยังไงเมื่อวาน
ก็
นี่ไงเตรง
ไม่ <laughs> ไม่ที่เมื่อวานอ่ะ ไปอัดเมื่อวานมันข้อเสียอะไรตรงไหน
มันฟางมันย้อน
ฟางย้อน
มี
แต่วิ
เขียว
ไม่เกินสิบห้ายัง
แต่วิ่งเร็วแล้วใช่ไหม
เจ๊อยู่
เบอร์ยัง
เบอร์สิบเก้า
อ๋อนี่ครับนี่ตอนนี้ยกคอขึ้นแล้วครับ
ใช้ได้บ่
เพื่อที่ให้ข้างล่างมันโล่งหน่อย แต่ก่อนนี้ข้างล่างมันจะติดพื้นเลยนะ
ไปดูได้
ทีนี้ให้ข้างล่างมันโล่งนะครับพอเวลาฟางไปมันก็ตก โอ้
ได้ไหมเอ่ย
รอบนี้เหมือนจะจวดครับ ไปยังจรวดเลยพี่น้อง
จดจากสมาร์ท
ได้ยังยังได้แหวนยัง
อืมนี่ไง
เอากี่ตัว
ก็หันเหล็ก
ยกขึ้นครับ
ฮะ
เหล็กฉาก
ยกขึ้นประมาณ
เอาในเงี้ย
สองนิ้ว
นั่นแหละ
กระนุยแม่กระเดาเลย โอ้
มันไม่ได้ดิ
ไอ้สา สิ่งเลย
รู้เลย
โอ้ได้ไข่เลย
นี่
ได้ไข่ไปทอดกินเย็นแล้ว
ร้อยหกสิบ
ไอ้มุนอ่ะ
นี่นะ ซื้อที่ไหน
โรบินสัน
โอ้ไม่ซื้อมาฝากด้วย
ถูกผมไปดูร้านแรกเจ็ดร้อยกว่าบาท
เขาไม่ฝากซื้อมาฝากด้วย
เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ
มีมงคลมาถ่าย
เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน
ไหนไหนเอามาลองหน่อยสิ
เอาน้ำลงเลย
โอ้โห วันนี้ได้ใช้ไม้ราคาแพง
อืม
เสียนุ้ยครับ
อ่าเดี๋ยวเทียบ
เอ่อ
สลามอนิก
อะไรนะ Saramonic ไหนล่ะกล้องผม
สลามอนิก อืม
นี่ครับ
เก้าเก้าพันเก้าพันเท่าไหร่ เก้าพันเก้าพันสี่หรือว่าเก้าพันแปดนี่แหละ
เก้าพันแปด มีไม้กี่ตัวไหม
สอง
เอาไม้ตัวไม้สองตัว
ใช่
เจ๋วเลยครับ
ไม้นี่แหละที่ดาราก็ใช้กันนะ
นะ เนาะ
เวลากินไลฟ์สดขายของ
เสียนุ้ยสนับสนุนไม้ครับพี่น้องงานนี้ขอบคุณมากครับผม
เวลาเขาไลฟ์สดกัน อ่า ถวายถวาย
<laughs> ขอบคุณด้วยก่อนเลยใช่ไหมอืม อ๋อนี่อันนี้ตัวนี้อยู่กับผม
ครับ
อ่ะตัวนั้นของเสียนุ้ยอ๋อพูดที่นั้นก็ดัง
ครับ เสีย ก็เข้านั่นแหละ
อ๋อเหรอ
อ่า
พี่แดนลองเพชรไปยืนอยู่ตรงข้างหน้านะแล้ว
โอ้โห และนี่ล่ะนี่
พี่นุ้ยอยู่นี่
ก็ก็ตัวรับ
เอาตัวนี้ตัวรับ
อืม
แต่ลูกสองตัว
ใช่
อ๋อ อันนี้ต้องให้เมียอยู่ที่บ้านครับ
เอ๊ะอ่า
แล้วเวลาอยู่กับเมียอย่าไปติดเข้าบ้านนะ
อ่ะ
เดี๋ยวก็ลืมปิดขึ้นมาก็เสียงเข้ามา
<laughs>
เอาไปไหนแต่ยัง
ได้ไกลแค่ไหนฮะเนี่ย
ก็ประมาณ หกเมตรเจ็ดเมตรครับถ้าไม่มีสัญญาณรบกวนเยอะมันก็ได้ไกลอยู่
หกเมตร อืม ครับ
ประมาณสิบเมตรสิบห้า
แจ๋วเลย
ไหน
ได้ของใหม่เลยพี่น้อง
เอาลองพูดดูสิลองลองคุยสิอ่า
เดี๋ยว
ลองบ่นดูหน่อยสิ
ข้างล่าง
นี่ครับหลังจาก เมื่อวันก่อนน้องสายัน
ง่าย
ทดรอบมูเล่ใหม่ครับ
ลากกรอม
ทดรอบเพลาปั๊ม นะครับมูเล่ปั๊ม แต่ก่อนเป็นแปดขับแปดครับตอนนี้ทดเป็นแปดขับหก
ไม่เลิกเลย
ความเร็วเป็นไงบ้างครับเมื่อวานเสียนุ้ย
ไวไว
ไวใช่ไหมครับ
อืม คิวนี่คิวนี่วิ่งไปทันเลยคิว
สีคิวนะ
อ่า
<laughs> วิ่งไม่ทันเลยใช่ไหม
อืมใช่
โอ้โห เราเดินไวได้แล้วใช่ไหมครับ
รอบไวได้
อืมแต่แต่มันยังย้อนเยอะอยู่
อย่างย้อนอย่างย้อนเนี่ยปรับตั้งตัวนี้เลยจะไวจะ
อ๋อ
แล้วจะให้มันมากองเลยมันจะไม่ฟักขึ้นแล้ว
ครับ จัดไป
อันนี้ก็เอาลงแล้ว
น่าเอาลงเอาตัวรีดฟางลงด้วย
อ๋อนี่ตัวนี้เมื่อวานก็ทดตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับนี่
ใช่
เมื่อวานทดตัวนี้ด้วยครับ รอบคอพอดีไหมหรือว่ายังไงครับ
น่าจะโอน่าจะพอดีนะ
นะ
แต่แต่ว่ามันมันเหลือถ้าสายันยกตัวนี้ขึ้นเนี่ยน่าจะโอเคอ่ะ
อืม
ต้องรอลุ้น
สายันว่าไงรอบคอเมื่อวาน
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้แล้วอันนี้จะเอารอบคอนี้ก่อนใช่ไหม
ก่อนเอารอบนี้ก่อนก็ได้
อ๋อ
ลองดูก่อน
ลองดูก่อน คนๆแล้วก็ซิมเบิง
มงคลแล้วก็ซิมไปกว่า
สงสัยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงตรงนี้นะสงสัยนะ
อืม
กระรอกดีวันนี้เนี่ย
นี่
ไม่มาสองวันนี่สงสัยอยู่
สงสัยไปอัดอัดเจระบีเลยมาแล้วมั้ง
โอ้เอาไปถ่ายถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วครับ
อืมใส่ลง
มันจะขึ้นสมองเอาไว้เยอะ
อืม
หาที่ลงยากไหม
ก่อนจะลงกว่าจะลงตัวก็ถือว่า ได้ประสบการณ์ได้ความรู้ไปหลายขั้นตอนหลายอย่างเลยนะครับพี่น้อง
ครับหมดเงินด้วย
กว่าจะ ลงตัวระบบลงตัวทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นตัวเดิน ระบบตู้ระบบคอครับ ต้องสัมพันธ์กันนะครับเหมือนกับ ทีมงานช่าง ทีมงานช่างหรือว่าช่างน้อยแหละ
หวานไหมเงาะ
แนะนำก็ว่า
เปรี้ยว
ถ้าระบบสัมพันธ์กันไม่เออถ้าระบบไม่สัมพันธ์กัน
ลูกเขียวนะเปรี้ยว ให้ลูก
ทุกอย่างก็จะเพี้ยนไปหมดเลยครับ สมมติว่า
เปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยละ
คอเร็วตู้ช้า ก็เพี้ยนครับ
ทำให้หน่อยให้หนูเนี่ย
หรือว่า เอ่อเดินได้เร็วตู้ช้าคอช้าก็เพี้ยนเหมือนกัน เพราะว่าเสียน้อยแต่ว่าระบบต้องสัมพันธ์กันนะครับ ต้องแบบเดินพอดีแล้วก็ระบบคอโซ่คอก็ต้องดึงเข้าพอดีแล้วก็ระบบตู้นวดเอ้ยระบบตู้อัดฟางก็ ต้องสัมพันธ์กันนะครับ ทุกอย่างก็ต้องแมทกันนะครับ อะไรประมาณนี้นะ วันนี้ทำไมมาสาระเทเลา <laughs> ปกติแล้วผมไม่ค่อยมีสาระนะ นี่ สนำนะ
แต่อร่อยนะแต่มันมันไม่เปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวจอยข้างบ้านก็เรียก
เอาเป็นว่าวันนี้ก็น้องสายันยกคอขึ้นครับ สายันยกคอขึ้น ประมาณ สองนิ้วได้นะ สองนิ้วได้ครับ
รับหนึ่งละ
เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า โอ้ ด้านหลังใส่แยงแล้ว ช่วยได้เยอะไหมนี่
เอาไว้ดักปลาไว้ดักปลา
ดักปลาวะช่วยได้เยอะไหมสายัน
เยอะเลยครับ
น่ะ
พอเขาดับเครื่องปุ๊บมันร่วงเลยนะ
เหรอ
เห็นอ่ะ
เออ
เมื่อวานไหม
สนามเตอร์
มงคล
ติดติดอยู่ใช่ไหมพอเขาดับเครื่องปุ๊บอันนั้น
ครับผม
เคยเคยเห็นไอ้เด็กไอ้มันไล่เกาะรถไหม
ร่วงเลย ฝุ่นร่วงเลย
เด็กไล่ก่อรถเด็กไหนเนาะ
เวลาไอ้แสดงว่าเกิดไม่ทันนะบ้าง สมัยก่อนมันไม่ค่อยมีรถยนต์หรอก
อ๋อ
ทีนี้เห็นรถยนต์เขาวิ่งผ่านไม่ได้เลยก่อนเลย
อ๋อ
พอเจ้าของก็จอดปุ๊บกลัวเจ้าของก็ลงมาด่าวิ่งออก
โอ้วิ่งออก โอ้โห โอ้สายันว่าได้ผลดีครับเสียนุ้ย แนะนำมา ได้ผลดีครับใส่แงง เอา ฝั่งนู้นรถเกี่ยวเข้าไปแล้วบอกหน่อยนะ โอ้ สักที่สักที่สัก โอ้โห โอ้เสียงเสียงดีแท้คันนี้ โอ้ดูเสียงไหม เฮ้ยโคตรชอบเลยเสียง โอ้ เสียงอย่างโหดอ่ะพี่น้อง เอ เค เอ็ม สี่แปด เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี กระนุยอ๋อ นี่ครับพี่น้องด้านบนครับผม
เมื่อวานนี้น็อต safety
นี่ครับเมื่อวานเป็นอะไรนะ
น็อต safety มันเขียนขาด
Not safety นะ
ครับ safety
อ๋อมันขยันขาด
ครับ
มันเป็นเพราะอะไรครับ
มันเป็นเพราะว่าฟางมันหนา
อ๋อฟางหนา อืม
ถ้าฟางบางก็ไม่ขาดหรอก
ครับ
ถ้าเจอฟางหนาขาดเลยตุ้ม
ตือฟางหนาขาดเลย
ตุ้มเลย
ว้า นี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาดู ยกคอ นี่ครับ อันนี้พื้นคอนะครับนี่
เดี๋ยวตัดลงอีกพี่
ถึงไหมนอนี่ ฮะ
ตัดลง
ตัดอะไรลง
ตัดนั่นแหละลง
ตัดพื้นตู้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อจะตัดพื้นตู้ลงอีก
คือคอ
อืม แล้วแล้วต้องหาซื้อขายาวมาใส่หรือว่าใส่ขานี้ได้
ขานี่เลย
ขานี้ใช่ไหม แจ๋ว นี่ครับ แต่ก่อน แต่ก่อนพื้นเนี่ยเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยพื้นคอนะครับเนี่ยเนี่ยพื้นคอที่ผมชี้อยู่นี่ พื้นคอเนี่ยมันติดกับ ติดกับพื้นตู้อัดเลยนะครับ ตอนนี้สายันยกเพื่อให้มันมีช่องว่างบ้างยกแล้วก็เหยียบไปหน้าอีกครับ เหยียบไปหน้าอีกเพื่อให้ ช่องว่าง ช่องว่างระหว่างตู้ครับผม เวลามันโกยไม่ทันก็มันมีช่องว่างพัก รอครับ เหมือนเมื่อก่อนนี้มันแคบเนาะ เวลาฟางเจอฟางบางก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าฟางมาหนาปั๊บตัวนี้ควักไป ฟางเข้ามาแล้วก็ ข้างบนมันก็ดึงลงไปคืนครับเพราะว่าตู้มันแคบ น่าจะเป็น ข้อเสียเลยเลยเนาะนิวฮอลแลนด์
มันไม่ได้ดึงตลอดเนาะ
เนาะมันไม่ได้ดึงตลอดเพราะว่าขาเขาทำงานแบบ รอบเดียวอะ
นู่ตกตัวเมียเกียว
ไม่เหมือน ไม่เหมือนพวก
ตกไปหาล้อเด้อ
ถ้าเมสซี่เมสซี่พวกคูต้าเนาะขาขวักมันมันสองอันก็จริงแต่มันทำงานคนละ คนละรอบกันเนาะ
ครับ
ไอหนึ่งขึ้นไอหนึ่งลงไอหนึ่งขึ้นหนึ่งลง แต่ตัวนี้คือรอบ มันมันทำงานรอบเดียวนะครับ แต่ถ้าเราถ้าเราจะขยับขยับคอมาให้ติดฝั่งนี้ก็ยากอีกเนาะสายัน ต้องแปลงใหม่เยอะเลยเนาะ เพราะว่าต้องแปลงพวกเนี่ยชุด ชุดเพลาคอทั้งหมดเลยแหละตรงเนี้ยแปลงหมด
กุญแจน่ะ นะกุญแจเบอร์สิบเก้าเอาบล็อกก็ได้
เรียกเบอร์สิบเจ็ดเหรอ
นะกุญแจเบอร์สิบเก้ากับบล็อกเบอร์สิบเก้า แป๊ดๆเลย
แป๊ดๆเลย
อันนี้
แล้วก็ด้ามยาวมาด้วยด้วยตอนนี้
ยาว อันนี้อ่ะ
หึ สาว
อืมไม่ใช่แบบด้ามบล็อกขันน่ะ
ไป
ไม่ใช่ด้ามต่อ
ตองเราเลย
สาว สายันเซลสาวอีกเซลตัวหน้าจะเขียวอีกเต๊ะ <laughs> พื้นจะตัดตัดลงหรือบอกหรือว่าไปลองก่อน
ตัดลงเลย
ลง
ตัดลงเลย
ลองเมื่อวานแล้ว
ลองเมื่อวานแล้ว
ครับลองทุกวันแล้ว
อืม
วันนี้ไม่ลองแล้วเอาจริงเลย
เคยลองเตรียม
<laughs>
ที่ทำมาแทง
คือแบบมือเรียนที่เรา โอ้
เจ๊เจ๊เจ๊
นั่นละ
แต่ก็โล่งโล่งกว่าเดิมอยู่ครับโล่งกว่าเดิมเดิมเยอะอยู่นี่ แต่สายันจะตัดพื้นลงอีกนะครับ ตัดพื้นลงไปอีก
โน่ปะเนี่ยโน่ เชื่อมัน เอาให้ว่าเดี๋ยวเม่นใน เดี๋ยวเม่นไปยัดเลยพอ បាទនេះគេเขาได้ด้วยច្រូតអឺច្រូតវាក៏វាសគីវាវិញท่านผู้ชม
ครับผม
ไปทางนู้น
อ่ะให้ผมเชื่อมเลยบ่ ใส่น้ำตาลหน่อย อืมหวานหวาน
โอ้ลุงทมแล้วลุงทมทรายมันนู่นเลย
เออเออเออของเขาเลยดีนะ
นั่นไงลวดเล็กตัวเนี้ย
มีแค่นี้ไอ้รถไอ้รถกองเหลืองอ่ะ
อืม
แต่ก้อนฟางก็โอเคแล้วนะครับ ก้อนฟางสวยแล้ว ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องเอ้ย ก้อนฟาง ใหญ่มากครับ หนักมากด้วย
ทมทม
ทมทม ติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สบายดีครับ
บายบายซัมนี่
สบายดีครับ
สบายดีครับพี่น้อง
ก็จะเรียกร้องเลยว่าแตร